เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามาดานังแล้วเนี่ยต้องกินกาแฟมะพร้าวมาแล้ว coconut coffee สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอเปิดคลิปที่เมืองดานัง วันนี้ผมพาทุกคนมาที่เมืองดานัง ข้างหลังเนี่ยเป็นชายหาดเมืองดานังนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นคลิปด้วยพาทุกคนมาที่ริมชายหาดแล้วก็สถานที่จอดเรือของชาวประมงเมืองดานัง แล้วก็ฝั่งโน้นเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ผมพัก วันนี้ผมเปิดคลิปมาตรงนี้ก็คือเป็นร้านกาแฟ ซึ่งที่มาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามาดานังแล้วเนี่ยต้องกินกาแฟมะพร้าวนะครับ ต้องมาก็เลยต้องมา วันนี้มาเมืองดานังเนี่ยต้องนำเสนออย่างนี้ครับว่าเมืองดานังเป็นเมืองท่าสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรม และก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งหลักๆของเขาก็จะดังอยู่ประมาณ สอง เรื่องนี้นะครับ ผมจะไปที่ไหนบ้าง พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อย่าลืมติดตามนะครับว่าทริปดานังมีหลายที่แล้วสวยๆ สนุกๆ แน่นอน วันนี้เดี๋ยวพาไปเดินชมร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองดานัง ไป กาแฟ coconut coffee อร่อยที่มาที่เนี่ยต้องกิน coconut coffee มาแล้ว coconut coffee มีทั้งช้อน มีทั้งหลอดช้อนเนี่ยให้ตักกินมะพร้าวเฮ้ยมะพร้าวรู้สึกว่ามันจะทำมันเผามาป่ะ
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว กับกาแฟ เขาบอกของขึ้นชื่อ ลอง แปลกๆดีแต่ว่าหอมมะพร้าว เหมือนมีไอศครีมด้วยป่ะหรือว่าครีม
ใช่ใช่เขาบอกว่าเป็นไอศครีมมะพร้าว
เหรอ อ่า แล้วก็ตักมะพร้าวกิน อืม รสชาติรวมๆแล้วเหมือนโอเลี้ยง ชื่นใจ แก้วหกแก้วเนี่ยเป็นเงินจำนวนสามแสนเจ็ดหมื่นดอง เลอะหมดแล้วเลอะหมดแล้วถ้าเฉลี่ยแล้วแก้วประมาณแก้วละร้อย อืมเฉลี่ยแก้วละร้อยก็โอเคนะบินมาตั้งไกลแก้วละร้อยกินไปเถอะ รสชาติโอเค แลกกับบรรยากาศสวยๆ เด็กเสิร์ฟสวยๆ ฟินร้านซันทราอินเตอร์เนชั่นแนลมารีนา เกิดมานั่งตอนเย็นๆ น่าจะดีนะครับทุกคน คือเขาจะมีแบบนั่งแบบไม่มีหลังคา ข้างบนก็มีที่นั่งนะ ถ้ามาข้างบนก็มีที่นั่งเหมือนกัน
Wow!
บรรยากาศดีอยู่ แต่วันนี้ผมมาเนี่ยมันประมาณบ่ายสาม มันก็เลยยังร้อนอยู่ ติดกับท่าเรือเลยครับเนี่ยครับที่ชาวประมงก็ไปที่ท่าเรือได้เลยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ บรรยากาศดีอยู่ แต่ควรจะมาตอนเย็น มีภาษาไทยด้วยครับ กรุณาสั่งซื้อและชำระเงินก่อนเข้าร้าน ก็คือเดินเข้าไปข้างในแล้วก็สั่งซื้อได้เลย แล้วก็พอจ่ายตังค์เรียบร้อยเนี่ย เราก็ไปนั่งแล้วเดี๋ยวเด็กเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะยกเครื่องดื่มไปให้เราที่โต๊ะได้เลยนะครับ อันนี้เป็นมุมด้านบนทุกคน โอเคนะครับ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พามาจุดเช็คอินสำหรับคนดานังก็คือร้านกาแฟริมทะเล ไป เดี๋ยวผมไปไหนต่อ อย่าลืมติดตามกันดูนะครับ ไป